ฮัลโหล อายายา เด็กไทยเหรอคะ
Up up ไปอย่า up
Stand up อือหืออือหือนั่นอือหือ อุ้ยอุ้ยเด็กไทย เด็กไทยอุ้ยเอานั่นนั่นนั่น เด็กไทยได้ขวดนม อ้าวอ้าวอ้าวเด็กไทยแย่งขวดนมพี่ทำไมอะคะ
ไม่ใช่พี่มาเอาขวดนมน้อง
อ๋อ ไปว่าเขา โอเค โอเค
มันก็เอาปลาทิ้งเลย
เฮ้ย เด็กไทยเธอเมา เธอก็ไปนอนไหม เธอเมานมอ่ะ เออ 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 อาอย่ายา
โพสท่าดูโพสท่า
เออ อาอย่ายา อย่านั่งทับพี่นะ ดู ดู ดู
มันจะเอาขวดนี้เดี๋ยวมันเปลี่ยนดูนะเดี๋ยวดูนะปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวดูมันแย่งอาเชอร์นะเอาขวดนี้ให้พี่เอาขวดนี้ให้พี่
เดี๋ยว
เอาเนี้ยให้พี่เอาสีเขียวให้พี่เอาสีเขียวให้อาเชอร์ เร็วหยิบสีเขียวให้อาเชอร์ มันมันก่อนนะมันเปลี่ยน
ฮะ
มันมันคว้าเสร็จแล้วเอาของมันใส่ให้อาเชอร์มันก่อนอ่ะ
อายายา
ยาย
อายายาลูก
ยายนั่งเหรอ
น่ะ แล้วหนูไปแย่งเขาอ่ะ
แล้วเอาอันหมดไปอ่ะ
เอาอันหมดไปดูสิ ได้อันหมดไป เด็กไทยหันมานี่ลูก เด็กไทย อายายา
มันจะลมเดียวกันค่ะ
ดูดู เธอดูดนมยังไงของเธออะ <laughs> เดี๋ยวก่อน
มันเคี้ยวขวด
อะไรของเธออะ
เปลี่ยนจ้ะเปลี่ยน
อายายา อายายาไม่เอาลูก
no no no
อารยา no เฮ้เฮ้
เดี๋ยวโดนดุนะนะนะ
เฮ้เฮ้เอานานนานเละเละนาน
เดี๋ยวโดนดุโดนดุ
<laughs> กระชากมงกุฎออกเลย
อ่ะอ่ะ
โอ้ยอารยา ลูก